ครับก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้พามาดูเจ้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับปั่นนานะครับ เตรียมนาไว้ทำนาปรังนะครับ นะ ตรงนี้ก็เพิ่งเกี่ยวไปนะครับเป็น ข้าวไรเบอรี่นะครับข้าวดำนะครับเพิ่งเกี่ยวไป นะ ก็เกี่ยวเสร็จก็ว่า จะลุยทำนาปรังต่อเลยนะครับผม จะให้ หลานเป็นคนปั่นนะครับ จะได้สอนเขาด้วยนะครับว่าปั่นในน้ำเนี่ยมันปั่น ใช้วิธีปั่นยังไงนะ เพราะว่ามันวิธีมันแตกต่างนะครับเพราะว่า มันโคลนมันลึกแล้วมัน ต้องใช้แรงรถนะครับมันอืด ยกอีกแดม แดม ปั่นก็น่าจะปั่นสองรอบแหละรอบแรกก็ปั่นให้ฟางมัน เละก่อนนะครับ ให้ฟางมันเละก่อน เป็นวิธีการปั่นวนขวานะครับ ง่ายแล้ววนขวา ปั่นแค่นิดเดียวพอข้างบนข้างบนนิดเดียวพอ นะปั่นแค่ ข้างบนข้างบนพอ หลานเขายังไม่เก่งนะครับต้องสอนเขาไปเรื่อยๆ ปกติผมจะปั่นเองนะครับเพราะว่า ไม่มีใครช่วยแต่ทีนี้ ได้มาหัดหลานให้ช่วยปั่น เวลาเราปั่น ในน้ำอย่างนี้นะครับเราต้องขยันมองความร้อนนะ ความร้อนมันขึ้นเร็วนะครับเพราะว่า รถมันไม่ได้วิ่งแบบเบานะมันมันอืดมันตึงนะครับ จะอธิบายว่ายังไงนะ ฟังเสียงทุกคนก็น่าจะรู้นะครับมัน มันเป็นขี้โคลนลึกนะ ฟางติดเต็มใบมีดเลยนะครับ มาดูนะครับว่า หนึ่งวิ่งนี้นะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะ ผมจะถ่ายแบบไม่ตัดต่อนะครับ ปกติแล้วปั่นก็ใช้เกียร์สองปั่นนะครับแต่ว่า ในโคลนใช้เกียร์หนึ่งพอนะครับเกียร์สองคงอืดคงไม่ไหว เกียร์สองก็ปกติจะใช้ในการไถดินแห้งนะครับ ไถดินแห้งปั่นดินเปียกนะ ปั่นเกียร์สองจะปั่นได้เร็วนะครับแต่นี่มันเป็นดินน้ำเยอะโคลนมันลึกด้วยก็ใช้เกียร์หนึ่งก็พอ เมื่อกี้บอกวิธีเขานะครับ พยายามบอกเขาไปเรื่อย เผื่อบางทีผมได้ไปทำงานที่อื่นไกลๆนะครับก็ อาศัยเขานี่แหละได้ช่วยทำนะ อ่าเก็บมุม เก็บมุมก็ใช้กิโลเก็บมุมนะครับ ต่อไปก็ถอยเก็บมุมละ เนี่ยจังหวะที่ปั่นนาลึกนะเขายังกะไม่ถูกนะว่าต้องยกให้มันสูงขนาดไหนระดับของของ ของตัวโรตารี่นะครับถ้าวางถ้าเราวางลึกเกิน รถมันก็จะอืดนะครับ มันก็ลากไม่ไหว ปั่นอีกรอบนึง ให้ปั่นสองรอบเลยนะครับ ให้ฟางมัน หมักฟางไว้ หมักไว้คืนเดียวก็พอแล้วพอวันมาหว่านเราก็ มาปั่นอีกรอบหนึ่ง ปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ หว่านเลยครับ แช่ข้าว นะครับวิธีการหว่านก็คือแช่ข้าวนะแช่ข้าวให้มันงอกก่อน แล้วก็ค่อยมาหว่าน น้ำขนาดนี้พอดีเลยครับ น้ำไม่เยอะมาก ไม่ไม่น้อยเกินไป ไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปอยู่ในปริมาณที่พอดี พอเราปั่นเสร็จแล้วหว่านเสร็จแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะ เราก็ ปล่อยน้ำออกนะครับ ปั่นรอบแรกก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที ประมาณแปดนาทีนะครับเมื่อกี้ รอบสองก็ประมาณอีกแปดนาทีก็สิบหกนาทีไม่เกินยี่สิบนาทีครับวิ่งนี้ โอ้ตรงนั้นลึกนะครับอันตราย ปกติแล้ววิ่งนี้นะครับ รถ ไถติดลมประจำนะครับถ้าขับไม่รู้ นะครับขับแบบ จะใส่อย่างเดียวโอ้โห อาจมีติดลมได้นะเราต้องขับระมัดระวังด้วย ก็เลยถึงสอนหลานอย่าให้โรตารี่ปั่นลึกมาก ปั่นลึกรถมันอืดพอรถหมดแรงอืดแล้วหมดแรงอยู่ในจังหวะติดลมพอดีก็ อันตรายนะครับหารถมาลากก็ยาก อ่าทีนี้เขาเขาเริ่มรู้แล้วนะครับว่าตรงนั้นมันมีมันลึกนะ เขาก็จะพยายามเลี่ยงนะครับ จริงๆแล้วนาในบิ่งนี้นะครับมันมีปลานะ แต่ไม่รู้ไปไหนหมดมันน่าจะลงสระหมดแล้วมั้ง ถอยเอาเลยตรงนี้ ถอยเอาเลย ไม่ต้องวนหรอก วนไปถ้าวนไปนะครับ มันก็ซ้ำรอยเดิม มันตรงนี้มันชอบติดลมนะครับซ้ำรอยเดิมเนี่ยมันกลัวติดลมนะ ก็เลยเอาให้ถอยเอาเลยนะครับตรงนี้ ย้อนแสงนิดนึง ปั่นหน้าแบบถนอมรถนะครับไม่เหยียบให้มัน หนักรถจนเกินไป อ่ามีทั้งปลานะครับ มีปลาอยู่นะ แต่ไม่ขยันจับหรอก อ่าเขาเขากำลังถอยเก็บมุมนะครับ เขาเริ่มรู้วิธีแล้ว ถอยเลยแดนถอย กลัวแต่ติดกลางคะน้านี่แหละ แดม แดม เออ เรียบร้อยนะครับวิ่งนี้ เห็นไหมครับพวกฟางพวกอะไรก็ หมัก ไว้สักคืนสองคืนกว่าข้าวจะงอก ก็มาปั่นอีกรอบ แล้วก็หว่าน ถ้าน้ำยังขังก็ค่อยเปิดออกนะครับ ข้าวจะขึ้นดีนะ ดีกว่าว่าง นาทิ้งไว้นะครับก็ทำไป ถ้ามีน้ำใส่ก็ทำ ถ้าไม่มีน้ำใส่ก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องคิดยาก โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม